จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี อีวาเก baby
จังเก้นเจอฟอนเลยนะ โอ้ จะบ้าตาย ก็เกินไป ก็เกินไป แบบโชคชะตาก็แกล้งเราเกิน แกว่าเราจะเอาบุญที่ไหนอะเอาบุญที่ไหนมาสู้ก่อน ยังไงก็แพ้อยู่แล้ว <laughs> ถ้าเราไปเจอแจนรี่อย่าออกหัวใจนะผิดกฎ เฮ้ย เอาให้เป่ารอบแรกผ่านก่อนแกไอตอนแรกเราก็ดีใจแบบอย่างน้อยเราไม่ต้องแบบว่าไปเป่า pre round one แต่ว่า โอ้โห แต่ว่าคู่ต่อสู้ที่เจอก็คือร้องไห้นะคะ roommate เจอ Jungle Queen ใช่ ดีนะไม่เปฮูปถ้าเกิดเป็นแบบว่า กระต่ายตัวแรกทั้งสองคนมาเป่ายิงฉุบก็คือ ก็ร้องไห้เหมือนกันค่ะ ปีนี้ปีของเขาด้วยใช่จริง ๆ ปีนี้คือปีของคุณฟอนต์เลยนะคะ เพราะว่าปีนี้เขางานแสดงงานนู่นงานนี้งานนั่นเยอะเวอร์แบบงานคิวล็อกรอตึม เราไม่มีบุญไหนไปสู้แล้วจริง ๆ เราก็คงตามยถากรรมนะคะ คงไม่ได้แบบไปทำบุญเพิ่มเติมหรือว่าไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังถือว่ามาเจอทุกคนละกัน แล้วก็แบบว่ามาใส่ชุดอันหนักหนาสาหัสของเราให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าชุดเราจริง ๆ ก็ แล้วบอกหนูเป็นคนบอกเองว่าไม่ได้อยากแบบว่าเป่าท้ายๆใช่ปะอุ๊ยหน้าไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เป่าท้ายๆด้วย เพราะว่าอันดับมันคือแบบว่า70ใช่ไหมก็เลยแบบเดี๋ยวขออนุญาตใส่ชุดไม่ครบ แล้วก็นั่งรอจนกว่าจะถึงตาตัวเองขึ้นไปนะ เดี๋ยวถึงตาตัวเองขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้มันครบนะ ทุกคนไม่ต้องกดดันแทนหนูนะ <laughs> ทุกคนบอกไม่กดดันเลยค่ะ ใช่ หนูไม่กดดันเลย มั้ง แสดงว่าชุดเวอร์มาก ชุดหนักมากแล้วกันค่ะ ไม่เอาเป็นว่าชุดเวอร์มากแล้วกันค่ะ เป็นชุดหนักมาก roommate อยู่ไหมตอนนี้ไม่อยู่ค่ะ คืนนี้อยู่คนเดียวนั่งคนเดียว เจอกันวันพุธนะ เจอกันค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมา เพราะว่า รายชื่อที่ประกาศอาจจะประกาศไปแค่นั้น แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์จาก Gen 3ด้วยเหมือนกัน ก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ คิดว่าจะได้เจอเพื่อนๆ Gen 3แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแพมๆกันละกันเนาะ ใช่ แล้วก็แพมๆก็ตั้งใจคิด setlist เพลง แล้วก็โชว์ต่างๆ ที่อยากให้ทุกคนดูมากๆนะคะ ก็มาดูกันเยอะๆไม่ค่อยเห็นเธอหวีดคณิงช่วงนี้ ไม่ได้หวีดใครเลยทุกคน ช่วงนี้ทำงานอะไรอย่างงี้นู่นนี่นี่นั่นก็เลยแบบว่าไม่ได้หวีดใครแต่ว่าคณิงน่ารักมากข้างหลังก็คือเดินมาทักหนูว่าแบบอุ้ยพี่ฮูปอะไรอย่างเงี้ยพี่ฮูปกินอะไรคะอะไรเงี้ยน่ารักมากน้องก็ยังน่ารักกับหนูเสมออะไรเงี้ยทั้งที่หนูก็อาจจะไม่ได้แบบหวีดน้องเยอะเท่าเดิมแต่ว่า รักน้องเหมือนเดิมแล้วก็ชอบน้องเหมือนเดิมเลย เชียร์ใครในจังเก้นเชียร์ตัวเองแล้วกันค่ะ ไม่รู้จะเชียร์ใครดีเชียร์ตัวเองละกัน ไม่มีคันนี้นะวีเจลลี่แทนไม่ได้หวีใครเลยอย่างน้องเจลลี่ก็น้องก็น่าจะมีน้อยใจอยู่ที่แบบว่าเฮ้ยหายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่จับมือเสร็จก็ชวนน้องคือมีน้องๆรุ่นสี่ไม่ได้ลงชื่อรถตู้ไว้อะไรเงี้ยก็เลยต้องหารถกลับแล้วเขาก็เลยมาขอหนูว่าเออขอนั่งกลับไปกับพี่ฮูปได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยได้เดี๋ยวพี่แบบว่าพากลับเองอะไรเงี้ยแล้วตอนแบบว่าจะกลับอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าชวนเจลลี่บอกว่าเจลลี่ไปไหมกลับกับพี่ไหมอะไรเงี้ยคือที่มันไม่ได้เหลือนะแต่ว่าแบบแค่รู้สึกว่าไม่ได้มีเวลามานั่งคุยกับน้องเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเออกลับด้วยกันไหมอะไรเงี้ยสรุปเจลลี่บอกเธอยังเจลลี่เดินมาบอกหนูชวนน้องถ่ายรูปเพราะว่าไม่ได้แบบถ่ายรูปกับน้องเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยเจลลี่ถ่ายรูปกันแล้วน้องก็บอกว่ามีแฟนคลับบอกว่าให้มาบอกขอจีบพี่ฮูปหรือว่าบอกรักพี่ฮูปอะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็เลยโอเคมางั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายเลยสรุปน้องไม่บอกอะไรเลย
เจลลี่มีอะไรจะบอกพี่
อะไรอ่ะ อะไร
อะไรอะไร
อะไร
อะไรเร็ว เร็วบอกพี่เร็วบอกพี่เร็วบอกพี่เร็ว
บอกว่า แต่ว่าเอ้ย
เร็ว
กดดัน
เร็ว
ไม่บอกไม่บอกตื้อ
น้องๆไม่กลัวหรอฮูปขับไม่รู้เหมือนกันลองไปถามน้องๆดูนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คือช่วงนี้นะคะหนูกับน้องเปช็อตมากๆช็อตหมายถึงแบบว่า ไม่มีตังในบัญชีหนูตังในบัญชีตอนนี้มีประมาณ26 บาทได้ค่ะแต่ว่าวันงานจับมือหนูมีตังในบัญชีประมาณ200กว่าบาท300ไม่เกิน แล้วน้องเปก็ชวนลงไปกินข้าวหนูก็เลยบอกน้องว่าเออ เดี๋ยวเจ้เอาเงินสดไปนะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีเงินโอนแล้วอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าเออน้องก็ไม่มีเงินโอนเหมือนกันเดี๋ยวน้องเอากระเป๋าตังค์ไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจ่ายเงินสดเอาละกันอะไรอย่างงี้ก็ลงไปกินข้าวกันอย่างที่ทุกคนเห็นวันนั้นลงไปกินข้าวอาหารญี่ปุ่นทุกคนซึ่งร้านนั้นก็ต้องบอกเลยว่าแพงมากๆอยู่พอสมควรเราก็สั่งข้าวคนละชามอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำคนละแก้วสรุปออกมา 1,600 บาทซึ่งแพงมาก ก็ค่อนข้างช็อกอยู่นิดนึงนะคะแพงมากแล้วเสร็จแล้วหนูก็แบบว่ากิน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 รีบกินอะไรเงี้ยเพราะก็เรียกเก็บตังค์อะไรเงี้ยพอเช็คบิลมา 1,600หนูก็แบบ เฮ้ย แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าป๊าให้เงินสดไว้ แบบว่ากลับบ้านไงแล้วแบบว่าเจอป๊าป๊าก็เลยให้เงินสดไว้อะไรเงี้ย ในกระเป๋าตังค์ก็เลยมีพอจ่ายพอดีแล้วหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวหนูจ่ายก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้น้องเปแบบคืนอะไรอย่างงี้น้องก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบว่าเปจ่ายส่วนของเปเองสรุปเปเปิดกระเป๋าตังค์มา <laughs> ในนั้นเปมีแบบแบงค์ร้อยหนึ่งใบกับประมาณแบงค์20หรือแบงค์50เนี่ยแหละทุกคนอยู่ประมาณ 2-3 ใบอะไรเงี้ย แล้วเปก็ <laughs> ไม่มีตังค์ หนูก็แบบดีนะที่แบบคือโชคดีมากที่แบบว่าวันนั้นปาให้ตังมา คือถ้าวันนั้นปาไม่ให้ตังมา คือจบนะแบบ <laughs> คืออาจจะไม่ได้ขึ้นไปจับมือกับทุกคนแล้ว เพราะว่าต้องไปล้างจานนะคะ <laughs> แบบ <laughs> ตลกว่าแบบว่าแบบ <laughs> หนูกับน้องแบบขำกันอยู่สองคนแบบ <laughs> เงินในบัญชีก็ไม่มีเงินสดก็แทบจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติคือที่ยูเนียนมอลล์ใช่ไหมคะจะแบบบัตรจอดรถอะไรเงี้ยก็คือเราจอดรถทั้งวันใช่ป่ะหนูจะมีแบบบัตรจอดรถที่แบบว่ามันจอดฟรีได้สำหรับแบบ member อะไรเงี้ยเวลามาออกงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานหนูลืมขอหนูก็นึกว่าแบบหนูต้องจ่ายเงินเยอะหนูก็แบบเครียดมากว่าแบบต้องจ่ายเงินเยอะแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพยายามจะเอาเพราะว่าเราไม่มีเงินแล้วแบบว่า1 บาทก็มีค่าเราก็ไม่อยากเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็แบบว่าลงมาข้างล่างแล้วถ้าให้ขึ้นไปคือมันต้องขึ้นลิฟต์โหลดอีกเราก็ต้องเดินนู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยก็แบบเครียดมากแบบเอาไงดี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 อะไรเงี้ยจากแล้วหนูก็เลยถามพี่อ่านไปถามพี่เอว่าแบบว่ามันจะไม่เกิน500ใช่ไหมคะคือหนูแบบตั้งไว้แล้วแบบ500ก็ได้แบบไม่งั้นมันยุ่งยากแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาบอกเอ้ยไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกหนูก็โอเคประมาณ300ก็แบบเปิดกระเป๋าตังค์ดูก่อนว่ามีตังค์ไหมก็แบบโอเคงั้นไม่เอาบัตรจอดรถก็ได้อะไรเงี้ยแต่โชคดีมากต้องขอบคุณเพราะว่ายูเนียนมอลล์ค่าจอดรถถูกมากนะคะอยู่ทั้งวันทั้งคืนแบบตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดจนห้างแบบว่าปิดอ่ะแบบว่าค่าจอดรถแบบถูกมากขอบคุณมากๆค่ะทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้ <laughs> ไม่งั้นก็อาจจะต้องนอนเฝ้าต้องนั่งอย่างอื่นกลับนะคะเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายบัตรจอดรถ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.